กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะก็มาบอกข่าวสารก่อนนะตอนแรกว่าจะมาครึ่งปีนะอันนี้มาเร็วกว่าที่คิดนะก็จะเป็นจัดทีมต่อสู้งานดีนะครับ ไอ พี สาวน้อยเวทมนต์การ์ตูนชื่อดังนะ ก็ จะเข้าเร็วๆนี้นะทั้ง พี ซี iOS Android นะยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆนะครับผมแล้วก็ ผมบอกเลยว่าภาพสวยมากนะแล้วก็เป็น turn-based แท้ๆเลยนะครับ การ์ตูนชื่อดังด้วยนะครับผมก็น่ารักนะฮะ ก็กะว่าจะเล่นครึ่งปีนะฮะแม่งมาก่อนนะครับผม เดือนมีนาคมนี้เรียงกันเป็นคิวมาเลยนะครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็น Cat Fantasy เนาะ เกมนี้นะอีกสิบสามอีกนะโอ้เยอะไปหมดนะครับ สิบสาม มีนาก็ทดสอบนะบีทไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ก็นี่ครับภาพบรรยากาศเอามาฝากกันสำหรับ gameplay นะ งานดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะแต่ไม่ต้องไปสนใจนะว่าจะอยู่ได้นานไม่ได้นานนะเพราะว่า มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเติมไม่เติมนะคนจะเติมก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ คนไม่เติมงบน้อยก็เก็บไว้กินข้าวดีกว่าประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเอาข่าวสารมาบอกกัน ว่าเกมที่เรารอกัน <laughs> กะว่าหกเดือนกลางปีมานะมาเร็วกว่าที่คิดเลยครับผม ได้เล่นสนุกสนุกกันแน่นอนนะใครชอบแนว สาวน้อยน่ารักน่ารักนะ นี่ครับผม ดูแล้วลงลงได้ห้าตัวนะครับผมสลับกันโจมตี สัตว์ประหลาดนี่เท่มากนี่ทำให้ตายนะผม อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห เห็นแล้วน่าเล่นไหม บอกเลยนะลิงก์ลงทะเบียน อ่าเดี๋ยวจะลืมนะไปลงทะเบียนทิ้งไว้กัน ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพลาด วันนี้มันเอ้ยวันนี้มีเกมอะไรใหม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมก็ถึงเวลาก็ stream มันเนาะนั่งรอ แต่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเปิดกี่โมงแล้วก็ต้อง ใกล้วันอาจจะให้โหลดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่า เออวันประมาณเวลาเท่าไหร่ก็รอแล้วกันเนาะประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาบอกข่าวสารดีๆเพียงแค่นี้สวัสดีครับผม